ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาที่ซูริกแล้วนะคะ เหตุผลในการกลับมาคือ บริงบริงบริง มีของใหม่มาส่งคุณสาอีกแล้วค่ะ เป็นกล่องแบบนี้ก็จะเป็นอะไรไปได้นอกจากโน้ตบุ๊กอีกเครื่อง
แท็บเล็ตต่างหาก
เครื่องที่เท่าไหร่แล้วคะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่
อะไรนี่เครื่องซื้อเองเครื่องแรก
<laughs> เครื่องที่4แล้วนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เนื่องจากว่า3เครื่องแรกเนี่ย เขา <laughs> มีเหตุผลนะคะ มันเป็นเครื่องที่เขาไม่ได้ซื้อ เขาอยากจะมีเครื่องที่เขาซื้อเอง
เอามาศึกษา
จ้ะ <laughs> เครื่องที่ซื้อเองอีก
อืม
20 เครื่องที่ไทยนะคะ ก็ไม่เอามา
มันไม่เหมือนกันนี่มันเป็น Chromebook
<laughs> Chromebook ที่บริษัทให้ก็ไม่เอา
กับ OS
ใช้ไม่ได้
Chromebook ที่บริษัทเปิด Developer Mode ไม่ได้
อ๋อ อันนี้คือซื้อมาทำไมถามจริงๆอยากเสียตังค์
อืม หัด เปล่าก็หัดใช้ Developer Mode หัดเอามาแฮกด้านนี่
อ๋อ
จะได้เข้าใจว่า Chrome OS ทำงานยังไง
มีคนอยากให้พี่ช่วยเหมือนแนะนำโน้ตบุ๊กหน่อยว่าแต่ละเครื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่คือขอออกตัวก่อนว่าตอนนี้คลังแสงไม่พร้อม เพราะว่ามี3เครื่องที่บริษัทให้ใช่ไหม แล้วก็เอามาจากไทย พี่เอามากี่เครื่อง 2 หรือ3
หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้า
พี่เอาจากไทยมา5เครื่องแล้วก็ซื้อที่นี่เป็นเครื่องที่6
อืม ใช่
บวกกับอีก3เครื่องของบริษัท
ใช่ครบ10 แล้ว
<laughs>
<laughs> ดีใจยินดีด้วยครบ10แล้ว
มีคอมเยอะๆได้แต่ให้มีเมียคนเดียวนะคะ <laughs> โอเคมาแกะกันค่ะว่าคืออะไร
ใช่ ไม่แก่นะ
ชอบพัสดุที่นี่เนอะ แกะง่ายเลย
มันมีไอ้นี่แปะเลยไม่ง่าย
อ๋อ เขาก็ไม่น่าแปะค่าแบบนี้นะ
ใช่แปะเลย
เครื่องเนี้ยวอลแวร์อยากได้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็สกัดไว้ได้ประมาณ3เดือน <laughs> ว่ามันมีเครื่องที่บริษัทให้แล้ว
มันถูกจะตาย
แล้วเธอก็เพิ่งซื้อที่ไทยมาอีก2เครื่องก่อนมา แล้วก็เอามาตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ
อืมไม่เหมือนกัน
ไหนมาอธิบายสิคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้พาดูเครื่องที่พี่เอามาด้วยดีไหม
โอ้ต้องไปเอาจาก storage
อ๋อ อยู่ storage ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว งั้นพบกันคลิปหน้าละกัน <laughs> งั้นอันนี้ให้ดูของอันที่เพิ่งซื้อก่อนนะคะ อยู่ที่นี่ซื้อคอมได้ประกัน2ปี พี่ใช้บัตรเครดิตซื้อป่ะ
ใช่
บัตรเครดิต
yes
UBS ก็คือจะได้ประกันเพิ่มอีก
แน่นอน เอามีดมาแกะกัน
อ้าว คือถ้าใช้บัตรเครดิตที่นี่อะค่ะ เขาจะเพิ่มประกันให้อีก 60 เดือน ก็จะเป็น อะไรนะ ยี่สิบ สิบสอง ห้า หกสิบ ก็คืออีก5ปีนะคะ ก็คือประกันลืมไปเลยจริงๆ2ปีพี่ก็เปลี่ยนคอมใหม่แล้วป่ะ 2 ปีก็ไม่ใช่เปลี่ยนหรอก
ใช่
ก็คืออยู่แหละ แต่ว่าเป็นเครื่องโชว์ เป็นของประดับชั้นแล้ว
เปิดเลยไหม เปิดตอนไหน
คอมของพี่นกมีอายุประมาณเครื่องหนึ่ง 3-6 เดือนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ซื้อใหม่
อ๋อมันด้านบนอยู่นี่ ด้าน Chromebook
ค่ะ
ไม่ได้เป็น Lenovo แล้วนะ
ค่ะ ทาดา ไหนยังไงต่อคะ อันนี้คือ unboxing จริงๆเลยนะแล้วก็ไม่ได้ค่าจ้างรีวิวด้วย
อืมของจริง เปิดแล้วนะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องให้เงินน้องด้วยนะ เป็นจำนวนมูลค่าเท่ากับคอมที่ซื้อ โอ้ สวยเหมือนหนังสือเลยอะ
ใช่มันคือแท็บเล็ต
ไหนคะดู ทำไมถึงต้องซื้อเครื่องนี้อะ มันต่างกับ Chromebook รุ่นอื่นยังไงหรอ
มันถูกมันถูก
อ๋อ
มัน345สวิตฟรัง
<laughs> ถูกก็คือจะได้รับอนุมัติง่ายหน่อย คือเครื่องอื่นๆจะประมาณ 400-500 สวิสฟรังนะคะ อันนี้ 300 กว่าเองเหรอ
ใช่345
ไม่ค่อยเชื่อหรอ เอาใบเสร็จมาให้ดูด้วย
เอ้า
<laughs> ไม่ใช่หรอกเมียนะคะ เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องที่ซื้อที่สวิตเซอร์แลนด์จริงๆ เพราะว่าคีย์บอร์ดตัว Y กับตัว Z จะอยู่สลับกัน
แล้วก็มีตัวแปลกๆด้านเนี้ยเห็นนะตัวฝรั่งเศสตัวอิตาลี
แล้วไอ้ตัวแปลกๆอยู่ตรงไหนเหรอ อ๋ อใช่ นี่ไง
เยอรมันฝรั่งเศสอิตาลี
นี่ เป็นคอมเครื่องแรกเลยที่มี อ้าว แล้วคอมที่พี่เคยซื้อที่มิลานล่ะ ไม่มีเหรอ ไม่มีตัวแปลกๆแบบนี้เหรอ
ไม่มีนั้นคีย์บอร์ดอังกฤษนี่ไม่ใช่คีย์บอร์ดอังกฤษนี่ตั้งใจว่าเป็นเครื่องแรกที่พิมพ์สวิตได้จริง
อ๋อ อ๋อ นะคะ นะคะ คุณค่ะ แล้วนอกจากนี้ในกล่องมีอะไรมาให้อีกบ้าง
ก็มีที่ชาร์จ
เออ เดี๋ยวนี้ที่ชาร์จดีเนาะ
อืมเป็น
รู้สึกว่าไม่ใหญ่เถอะทะนี่ อันเล็กนี่ อยู่บนฝ่ามือก็คืออันแค่นี้เอง อย่างนี้ก็ไปเที่ยวที่อื่นได้แล้วสิ
ใช่
แล้วก็มีสายชาร์จอันนี้ อันนี้คือเราเที่ยวเที่ยวอยู่แล้วคุณสามีก็แบบ เฮ้ย ต้องกลับซูริกแล้วไม่ได้ เพื่อที่จะมาเอาคอมนี้เอง
ไม่ได้เป็นเพราะเหตุผลนั้นซะหน่อย
ซื้อไปต่อ
ไม่ได้เพราะเหตุผลนั้นซะหน่อย เหตุผลเนี้ยโดน manager ตามแล้ว
<laughs> ก็คือสวิตเซอร์แลนด์เขาประกาศยกเลิกมาตรการโควิดทั้งหมดแล้วนะคะ หยุด work from home แล้ว แต่ Google น่ะยังไม่ได้ประกาศ แต่เราก็คือ <laughs> ย้ายฐานกลับมาอยู่ที่ซูริกแล้วนะคะ เที่ยวเพลินไปหน่อย ก็ไม่ได้เที่ยวหรอกเนอะ คือเราก็ย้ายที่อยู่ย้ายที่กินย้ายวิวไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคุณสาก็คือทำงานทุกวัน นี่ โอเค มีอะไรอยากจะพูดถึงอีกไหม
ไม่มีละหนักกว่าที่คิดนิดนึงแต่โอเค
เอาไปคืนสิ
ไม่
<laughs>
มันหนักเพราะว่ามันมีกรอบนี้มาให้เลยไง
พี่ซื้อไปทำอะไรนะ อธิบายหน่อยทำไมคนเราถึงจะมี
เอาไป
Chromebook
นี่เครื่องแรก
เครื่องแรก
ที่เป็น Chromebook ที่ซื้อเอง
ที่ซื้อ
ใช่เพราะว่าเครื่องบริษัทมันเข้า developer mode ไม่ได้แปลว่ามันเอาไปเล่นอะไรไม่ค่อยได้
<laughs> แล้วพี่จะเอามาเล่นอะไรเหรอ
ก็ลง Linux ลองหัดใช้ developer mode แฮกนั่นนี่ดูแล้วก็ดูว่าเราทำอะไรกับ OS นี้ได้บ้าง
อ๋อ แล้วมันต่างกับไอ้เครื่องที่เป็นแบบนี้ อ๋อ ที่บ้านคือ Surface เนาะ
Surface ก็เป็น Windows
แล้วอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ใน Chromebook ไง
Chromebook เป็นอะไรอ่ะ
OS เป็นคือมันก็เป็นแล็ปท็อปที่ใช้ OS ของ Chrome OS ของ Google
อ๋อ คือ
อืม
จะซื้อมาฝึกทำงาน ตอนนั้นก็มีการดีเบตกันนะคะ ว่าถ้ามันซื้อมาฝึกทำงานนะทำไมใช้เครื่องทำงานของที่ทำงานไม่ได้
มันไม่เชิงหรอกมันซื้อมาเพื่อดู exploratory ว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้างหรือเปล่าอาจจะเกี่ยวกับงานหรืออาจจะไม่เกี่ยวก็ได้
เหตุผลก็คือว่าอยากซื้อแหละ เพราะว่าเงินเดือนมีงบเอาไว้ใช้ แล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไร <laughs> ก็เลยซื้อโน้ตบุ๊ก
ไม่ถูกจะตาย
สามีเป็นคนมักน้อย เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านาฬิกาอะไรไม่มีเลยนะคะ ก็สามารถใส่เสื้อตัวเดียว 5 ปีได้ แต่ว่าคอมต้องเปลี่ยนใหม่ทุก 3 เดือน
อันนี้ถูกจะตาย
345 เหรียญก็ประมาณหมื่น
วะ
หมื่นนิดๆ 12,000 อะไรอย่างนี้ได้ ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คูณเลขไม่ถูก โอเค มีอะไรอีกไหม
ไม่มีละเอาไปใช้ดีกว่า
เขาจะไปเล่นแหละ หยุดถ่ายแล้วนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าสัญญาว่าจะพามารีวิวคลังแสง ทั้งหมดที่มีเครื่องที่เอามาจากไทย เครื่องที่ได้ที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาสกลับไทยก็จะไปรีวิวคลังแสงที่ยังมีอยู่ที่ไทยด้วย รวมๆกันพี่น่าจะมีสัก 20-25 เครื่อง
ไม่ถึงหรอก20อย่างมาก
เขาว่าถึงแต่แค่บางอันเป็น non active เท่านั้นเอง
อืม
เพราะว่าคบกันมาไม่นานก็คือปีนึงน่าจะซื้อสัก 4-5 เครื่องอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เคยขาย อ๋อมีขายบ้าง 3-4 เครื่องเนาะ
ไม่ถึงหรอก
โอเค
ใช่
ไปแล้วจริงๆไม่มีใครสนใจแล้วล่ะ <laughs> บ๊ายบาย